มื้อนี้จะมารีวิว นี่ก็ปู นี่กะปู แจ่วปูค่ะ นี่แจ่วปู ปูไข่ ไข่ ปูไข่ ปูไข่ไก่หลง อันนี้ปูไข่ไก่หลง บ่ได้เปิดเพลงปูไข่ไก่หลงอะ <laughs> ปูไข่ไก่หลง แจ่วปู อันไหน ซั่วไก่บ่ โอ้ ซั่วไก่พร้อม ป่นปูซั่วไก่ค่ะมัน อันนั้นซั่วไก่ติอันนั้น
กำลังฉีก
ซั่ว
กำลัง
ซั่วไก่ กำลังฉีก
ต้มยำไก่
ยำ ยำ ซั่ว ซั่วใส่ผักแพว
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสานเว้าซั่วไก่ ซั่วไก่ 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 <laughs> ซั่วไก่ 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 ซั่วใส่ผักแพว ผักไผ่
ยังฮ้อนอยู่
ยังฮ้อนอยู่บ่
เออ
ยังฮ้อนอยู่ ยังร้อนอยู่เลย ซั่วไก่กับป่นกะปู อีสานบ้านดอนอีสานบ้าน
กับข้าวตอนเย็น
ฮะ
กับข้าวแลง
ข้าวแลงได้ไหม กับข้าวแลง นี่คือกับข้าวแลง
อีสานบ้าน
ไก่บ้านบ่
เพื่อน ไก่บ้าน
ไก่บ้าน ซั่วไก่บ้าน ป่นปู ซั่วไก่บ้านกับป่นปู อันนี้ผักแพว บ้านท่าเจ้าเอิ้นหยังเอิ้นผักแพวอยู่บ่บ้านท่าข่อยเอิ้นผักแพวเด้ ผักแพว ซั่วใส่ไก่ อันนี้พ่อครัว แม่ครัว แหลกละ ป่นปูแจ่วปู
เอาชูรสใส่น้ำปลาแดกใส่
หืม
เอาชูรสกับปลาแดกใส่
ผงชูรสกับปลาแดกใส่ น้ำปลาเด็ก น้ำปลาร้านัว แล้วก็ผงนัว <laughs> ผงนัวเลย ใส่เลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นั่นคือแจ่วกระปู
นั่นคือแจ่วกระปูเดี๋ยว พริก ปรุงแล้ว จะปรุงซั่วไก่แล้ว
ทิ้ง สักหนึ่งช้อนพอ
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนพอเผื่อคนเผ็ดดิ
ก่อน
เผื่อคนเผ็ด ผู้ใดบ่เผ็ดก็เติมอีกพริกโดด <laughs>
ข้าวคั่วสัก
พ่อครัว
ใส่เยอะหอมเยอะ
พ่อครัวหัวป่า พ่อครัวหัวป่า ผงนัว ผงนัว เดี๋ยวมันจะเกินเลย
<laughs> พอ ก่อน
อย่าซิดดิ ตักเอาเดี๋ยวมันจะเกินดิอย่าซิดอย่าซิด <laughs> มันเพื่อซิดหลายเกินเลย หัวเลย หัวลงแล้วเลยซิดหลาย หัวเลยเลย น้ำปลาร้านัว
อันนี้ใส่น้ำปลาร้าสิ
น้ำปลาร้าอันนี้
บ้านนี้
ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้านัว
บ้านนี้มักน้ำปลาร้าบ้านนี้
น้ำปลาร้านัวดิ
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนมักคนชอบ เอาดิบหรือเอาสุก อันนี้สุก
มันสุกแล้ว
สุกแล้วอันนี้
น้ำปลาร้าใส่
สุกแล้ว สุกแล้ว
ปลาร้าสุกแล้ว
น้ำปลาร้าสุก
น้ำปลานิดๆ
น้ำปลา น้ำปลานิดๆ ดิ
ต้องชิมรสอีกรอบหนึ่ง เก็บก่อน
เป็นต้มนัวแล้วบ่ ต้มน้ำนัวแล้วบ่
น้ำต้มเลย ใส่
ใส่แล้วบ่ ใส่เกลือแล้ว
เกลืออยู่ในน้ำต้ม
ตอนนี้มาอัน เอาลงน้ำอยู่บ่ เอาลงน้ำอีกอยู่บ่ เอาลงน้ำอีกอยู่บ่
นี่เลย เดี๋ยวกินน้ำลงก่อน
เอาน้ำ น้ำ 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 น้ำ
มา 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 อาย อายเขา มาเร็วๆ
เอาลงน้ำ แล้วเอาผักลง ให้มันสุกอยู่บ่ หรือว่าไง หรือเอาลงซื่อ ผักนะ ผักนะ
ผักใส่
เอาลงน้ำอยู่บ่ เอาลงน้ำให้มันฮ้อนอยู่บ่ เอาลงน้ำให้ฮ้อนอยู่บ่
บ่ บ่ เย็น
เอาเย็นเลยบ่
น้ำอุ่นแล้ว
น้ำร้อน
ถ้าร้อนมันผักมันสุก
ผักจะสุกบ่ โอ้ มันจะบ่หอม เอารุ่นนี้ผักจะหอม
ตา ไอ้ที่ว่าเนื้อได้จ่งไว้ให้ลูกอยู่บ่
เนื้อยัง
เนื้อไก่นะ
บ่
ว่ามันสิบอกก็บอกว่าท่านว่าปีกเอิบมันว่าอย่างนั้นเด้อ มานี่ มานี่
โอ้ กับข้าวเยอะแยะ ลืม
หนังไก่
ลืมลูก
<laughs> ลืมลูกเลยติ ซั่วไก่ติ
เดี๋ยวชิมก่อน
อ่ะ ชิม ชิม เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด บ่เผ็ด บ่เผ็ด
เผ็ดพอดี
พอดี
บ่มัก
ฮะ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดใช่บ่
เผ็ดอยู่
เป็นจั่งใด
เอาเจ้าชิมเบิ่ง เพราะว่าแซ่บอยู่ แล้วแต่คนชอบ เป็นไง เป็นยังไงรส
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แม่นบ่
แม่น
ขาดเค็มจาง พอเนาะ
พอ เดี๋ยวกินเค็มแล้วมันจะเป็นไต
พอดีแล้วเขาว่า คำนวณถูกแล้ว ความเปรี้ยวพอดี พอดีเนาะ อำลำแล้ว
เอาส่ำนี้แหละ เกินกว่านี้แล้ว มันจะเผ็ดเกิน เปรี้ยวเกิน
นัวแล้ว
โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ทีนี้ก็มาชิมนะคะนี่ อันนี้ป่นปูค่ะ อันนี้ก็ซั่วไก่ อันนี้ป่นปู นี่ไก่ตัวหนึ่งบ่
กิโลนึง
ฮะ
ว่าไปที่แบบบ่มีผักเครื่องใน
ไก่กิโลนึง
เฉพาะมันจากต่าง มันมีเครื่องในน่ะ
ปอกกิน
อันนี้ผัก อันนี้ผักกินกับป่นปู อันนี้ซั่วไก่ มันบ่มีเครื่องใน เฉพาะมันจั่งตาย ปอบกินมันบ่
จังแล้ว ปอบมันกินตับกินปอด
กินตับกินปอด
คำๆ นี่คือพี่ ไม่ได้บ่นนะ
ไม่ได้บ่น ไม่ได้บ่น พูดขำๆ เฉยๆ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะทุกคน
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆ โชคดี
ไม่ทำมันลูก ไม่ทำมัน
อันบ่ให้เห็นหน้าคนกินดอก ยังพากันอันอายกล้องอยู่เด้ เดี๋ยวมาหาอันฉลองเฮือนกันเนาะ จั่งพากันอันโชว์หน้าเนาะ <laughs> ตอนนี้กำลังทำสวนทำนาทำไร่อยู่ <laughs> กำลังบุกเบิกอยู่เด้ แต่คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ออกัส
สวัสดีจ้า